ก้านคอของสูงจิ้มขวาจิ้มขวาวางแข้งก้านคอโอ้ดูอาการแล้วลำบากแล้วครับ นั่นแหละครับเปรี้ยงเดียวครับโอ้โห แม่คู่ต่อไปเตรียมพันมือเตรียมรอได้เลยครับ ดูแล้วไม่น่าจะครบยกโอ้ยโดนอีกแล้วครับโอ้ยโดนเหมือนกันครับเพชรกระบี่เอาครับกลัวเสียที่ไหนครับ โอ้ยบวมปูดแล้วครับหน้าผากเบ้าตาปริครับแค่ปริปริ โอ้ร่างกายเขียวแข็งแกร่งจริงๆครับนักชกจากสโลวาเกียอาดัมโอ้แต่ว่าหมัดของเพชรกระบี่ ต่อยแม่นนะครับนี่ครับปัดก่อนนะครับเอาซ้ายปัดตบแล้วก็ต่อยขวาครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหเจอศอกขวาเข้าไปครับ
เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับนี่เทคนิคเทคนิคครับนี่ครับปัดแล้วฟันเลยครับเพชรกระบี่อย่าประมาทนะครับ
โอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้เต็มเต็ม
โอ้ ย ยกที่สอง ยี่สิบสองปีเท่ากันเอาแล้วครับปลดล็อกได้แล้ว อย่ายาบจะหูเตะแต่ละดอกครับ แม่ สู้จริงๆครับเอาครับ เอาครับแฟนๆบอกหมัดเดียวหมัดเดียวแข้งเดียวเอาเมาครับเมาอีกแล้ว
โอ้โห ก้านคอ
ดูครับโอ้โหก้าวแล้วเสียบต้องอ้าปากผ่อนลมออกเลยนะครับ ไม่นั้นจุกครับไม่ครับเตะเขาเต็มข้อเลยครับ โอ้ยังยืนอยู่ได้ครับเอาครับอยู่ไม่อยู่จะเล่นก้านคอของสูงจิ้มขวาจิ้มขวาวางแข้งก้านคอจิ้มขวาจิ้มขวาวางแข้งก้านคอโอ้ ดูอาการแล้วลำบากแล้วครับ แม่เตะจนคอหักพับคอห้อยแล้วครับโอ้โหยี่สิบสองปีรูปร่างดีทีเดียวครับเด็กคนนี้อนาคตไกลครับ
แต่กว่าจะเอาอยู่นะครับโอ้โหหลายชุดเลยครับ
นี่โฉมหน้าชัดๆของ เพชรกระบี่ครับโอ้โหเอาตา
สุดจริงๆครับสำหรับเพชรกระบี่สิทธิ์พันมงคลวันนี้ครับ ดูกันอีกทีหนึ่งครับ หมัดขวาเน้นๆนะครับแต่ว่ายังประคองตัวอยู่ได้ครับมาเจอเตะก้านคอลูกนี้เมาเลยครับ กรรมการวิตริศต้องแยกนับครับ โอ้โหขวาไม่ปราณีจริงๆครับ ขึ้นก้านคอแล้วก็ตามด้วยหมัด ใส่ไปใส่มาแล้วครับทางด้านของอดัมซอฟฟา นี่ครับวินาทีในการยุติการแข่งขันครับ
Your winner by way of technical knockout, Red Corner. สุดยอดจริง ๆ เลยนะครับสำหรับเพชรกระบี่สิทธิ์พันมงคล โอ้โห